สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาทุกท่านทุกคนครับ มื้อนี้บ่าวต้อมพาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง ทุ่งนานะครับ เป็นบ่อหอยของบ่าวต้อมครับเฮ็ดเพิ่มขึ้นมา เป็นโซนแยกนะครับโซนทางนี้ เป็นอยู่ทุ่งนาในส่วนของบ้าน หนองหลุบครับบ้านหนองหลุบตำบลนาโพครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เฮ็ดมาเป็นส่วนแยกไว้ครับเฮ็ดเป็นกระชังไว้ครับ กระชังน้ำเนาะพื้นที่น้ำตัวนี้เป็น ไหนานะครับสูบน้ำใส่ ใส่น้ำบาดาลครับสูบใส่ ก็มาเฮ็ดเป็นกระชังไว้ครับเฮ็ดเป็นไว้จุด สี่กระชังครับเป็นส่วนแยกของจากทางนั้นมา ทางทางนี้ครับ ครับมีเป็น กระชังพ่อแม่พันธุ์ครับ แล้วโซนนั้นอีกกระชังหนึ่งนี่เป็น หอยจูบครับทดลองเลี้ยง โซนทางนี้เป็นของบ่าวต้อมมาเฮ็ดเพิ่มเติมไว้นะครับ จะพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับ เป็นบ่อ พ่อแม่พันธุ์ครับชุดนี้ บ่อนี่เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ก็เริ่มไข่แล้วล่ะ ไข่แล้วก็ฟักลงไปแน่แล้ว บ่อนี่เป็นบ่อนี่เป็นบ่อเตรียมครับเตรียมเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับแต่ยังบ่ไข่ครับก็ตัวใหญ่อยู่ มาต้องกับปล่อยไว้นี่ก็หลายตัวอยู่นะครับ พ่อแม่พันธุ์ก็ประมาณ ห้าสิบตัวนะครับบ่ได้นับไว้ ไข่ก็เริ่มฟักมาหลายแล้วล่ะ บ่อเตรียมนี่ก็เป็นร้อยกว่าตัวพุ่นล่ะครับปล่อยปล่อยไว้นี่ครับ บ่ได้มาดูแลบ่ได้มาเบิ่งครับมาอาทิตย์ละเที่ย แนวกินก็ หาให้อาทิตย์ละเที่ยนะครับ ว่าเรื่องน้ำเรื่องหยังก็บ่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับก็ปล่อยไว้จั่งซี้เลย บ่อท่านนี้เป็นบ่อหอยจูบคือกันครับ ทดลองเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับครับมีเป็น
อันออกมันก็ออกแต่มื้อคืนปล่อยแต่มื้อคืนเลยไหม
ผ้าแงงดำครับ ผ้าแงงดำมามุงไว้พอได้เป็นฮ่มเป็นเงาเนาะ
บ่อันเดียวนั่นที่นี่ ให้มันมาไข่เดียวออก
ก็เป็นการ เลี้ยงเพิ่มเติมครับทดลองเลี้ยงเพิ่มเติมจากบ่อที่อยู่
มันไข่แล้ว เออมันไข่บ่ทันเบิดขวดกัน
บ้านพักอยู่ทางในเมืองเนาะ มาทางนี้มาอยู่ทาง
จับก็จับบ่ได้จับยังมื้อแลงน่ะ
ทงทางทาครับ บรรยากาศมีเสียงกบเสียงเขียดฮ้องไปนำครับพี่น้อง
ข้าวบงหันไข่ก่อนเอาเลยเลย
พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งเป็นบรรยากาศครับ บ่อต่อมบ่าวต้อมนี่กำลังขยายครับออกมาทางนี้อีกละ เดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องมาชมมาเบิ่งนำกันครับ กหลักๆอีหลีนี่มีแค่สองบ่อนี่นะครับ ที่เป็นหอยเชอรี่สีทองนะครับ มีบ่อพ่อแม่พันธุ์แล้วก็บ่อเตรียมเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ เตรียมเตรียมไว้ครับก็ลงลงกันไว้ก็คิดว่าก็ถ้า ขยายพันธุ์ได้ดีครับก็สิขยายไปเต็ม เต็มพื้นที่นะครับนี่นะครับ พื้นที่นี่งานนี่ก็ประมาณ ไร่กว่านะครับ พื้นที่ว่างๆทางนั้นครับบ่ได้เฮ็ดอิหยังครับ ก็มีปลามีหยังก็ปล่อยไว้ซื่อๆตามธรรมชาตินะครับ ยังบ่ได้เฮ็ดเป็นจริงเป็นจังนะครับ ก็ค่อยๆขยายกันไปครับพี่น้อง เฮาก็มี มีหน่อยก็เฮ็ดตามหน่อยไปครับค่อยขยายเอานะครับ เวลาเฮา ก็ถ่าจักหน้อยครับก็บ่เป็นหยังครับ ใช้เวลาจักหน่อยครับ แต่เราก็เอาตามหน่อยตามมีนะครับบ่ได้ฝืนเจ้าของนะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ เราสามารถเลี้ยงใช้ เลี้ยงใส่ใน ผาแยงดำเออผาแยงเขียวครับ เป็นกระชังน้ำนะครับเฮ็ดจั่งซี้ ก็เลี้ยงได้คือกัน การไข่ก็ช่วงว่าหั้นนี่ก็ไข่ไข่หลายนะครับแต่ตอนนี้ก็ฟักลงไปเบิดแล้ว ชุดไข่ใหม่นี่ก็ยังบ่เห็นไข่ขึ้นมาอีก เป็นอาทิตย์กว่าแล้วนะครับบ่เห็นขึ้นไข่ใหม่ก็ยังบ่รู้ว่าเป็นหยังคือกัน ชุดไข่เก่านี่ก็จนฟักลงเบิดแล้วครับเห็นแต่ห้อย นี่นะครับ แต่ตัวน้อยนี่นี่ก็หลายอยู่นะครับ สำหรับอาหารการอยู่การกินครับเป็น ใบผงชูรสครับมาทิ่มให้ อาทิตย์หนึ่งเที่ยหนึ่งครับมาทุกวันพฤหัสเนาะ มาบ้านทางบ้านน้องลุบครับ อาทิตย์หนึ่งก็ได้มาให้เที่ยหนึ่งครับเป็นหัวอาหารครับหัวอาหารปลาดุก มาให้เป็นบ่อละกำครับ ให้อาทิตย์ละเที่ยนะครับ ตอนนั้นก็บ่ได้เลี้ยงอีกเลยครับ มีมีหน้าที่มา ส่องเบิ่งซื่อๆครับมาทุ่งนา ห้านาทีสิบนาทีครับมาแล้วก็ ถิ่มถิ่มลงให้แล้วก็กลับบ้านครับบ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายครับโซนทางนี้เนาะเลี้ยงแบบ ปล่อยแบบธรรมชาตินะครับ ก็รอเบิ่งการขยายพันธุ์ไปนำกันครับพี่น้องครับว่าบ่าวต้อมเพิ่ง จะมาทดลองเลี้ยงอยู่ในกระชังน้ำจั่งซี้นะครับบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดคือกัน ก็รอมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับบ่าวต้อมพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งส่ำนี้ไว้ซะก่อนครับ โอกาสหน้าครับเดี๋ยวสิ พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งคือเก่านะครับมาอัปเดตเบิ่งว่าบ่อนี้เป็นจั่งใด กับบ่ออยู่ทางในเมืองครับตอนนี้ก็ เริ่มมีหอยจักน้อยๆนะครับก็พอได้แบ่งให้พี่ให้น้องอยู่ แต่ก็ยังบ่ได้มีเก็บเงินปลายทางเด้อต้องได้โอนต้องได้ ส่ง บ่าวต้อมต้องได้ส่งหมายเลขบัญชีให้พี่น้องเราซะก่อนครับได้โอนมาให้ซะก่อนเนาะ บ่าวต้อมก็จั่งสิได้ส่งให้ครับก็ถึงบ้านถึงซองครับ นี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวต้อมพาพี่น้องเข้ามาสมิธซะก่อนครับขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามากดติดตามเข้ามารับชม มีหยังก็เว้าจากันได้ครับ ทางหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ เก้า ห้า หก เจ็ด ศูนย์ สาม แปด สอง สี่ครับเบอร์โทรของบ่าวต้อมเองนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ